แอนอรดีออกมาโพสต์ให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยที่ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะบอกว่าไม่มีใครทำร้ายเราได้นะคะนอกจากความคิดความอคติของตัวเราเองค่ะคิดมากไปก็ทุกข์ปล่อยวางบ้างนะคะปล่อยผ่านบ้างค่ะเพราะทุกคนล้วนมีดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปไม่มีใครดีร้อยนะคะมีความสุขมีรอยยิ้มได้กับเรื่องเล็กน้อยบ้างนะคะจะได้ไม่แก่เร็วนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคติความที่เรารู้สึกว่าได้กำลังใจแล้วก็ได้เห็นแง่มุมในอีกแง่มุมของทางซ้อแอนอรดีที่ได้ออกมาคิดบวกๆแบบนี้ค่ะบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าที่จริงเนี่ยมันก็ถูกนะคะที่ทางซ้อแอนเนี่ยออกมาโพสต์แบบนี้นะคะอย่างว่าเลยค่ะคนเราเนี่ยมันมีดีแล้วก็ไม่ดีปะปนกันไปมีขาวมีดำกันทุกคนอยู่แล้วเนาะไม่มีใครดี 100% ค่ะแล้วก็ไม่มีใครที่ไม่ดี 100% เช่นเดียวกันบางคนเขาทำผิดนะคะแต่ในใจลึกๆสิ่งที่เขาทำดีมันก็มีนะคะเขายังอาจจะยังเป็นห่วงครอบครัวหรือรักลูกรักพ่อรักแม่อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆของเขาอะไรแบบนี้นะคะอย่างว่าเลยค่ะบางอย่างก็ปล่อยบ้างปล่อยวางบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ใช้ชีวิตให้คุ้มให้มันม่วนอย่าไปขมวดคิ้วตลอดเวลาปานนั้นเมื่อยมาคักแล้วสู้มาคักแล้วสันพี่น้องอันนี้ทางซอแอนว่าเนาะค่ะพี่น้องคะใช่เลยนะคะใช้ชีวิตให้มีความสุขให้มันสนุกไปกับเราเนาะเราต้องใช้นะคะเพราะว่าเกิดมาครั้งหนึ่งอะค่ะอย่าขมวดคิ้วเกินนะคะต้องมีความสุข happy กับชีวิตทุกๆวันของเราด้วยนะคะเราก็จะได้มีความสุข happy ไปตามๆกันจะได้ไม่แบบมีตีนกงตีนกาอะไรแบบนี้ขึ้นเร็วหน่อยเนาะจะได้ไม่รู้สึกว่าแต่ละวันมันดูไม่มีชีวิตชีวาค่ะเราต้องแบบว่ามี energy หน่อยแต่ละวันที่ออกมาใช้ชีวิตออกไปทำงานอะไรแบบนี้นะคะอะไรที่มันทำให้เราไม่มีความสุขก็ตัดไปเช่นทุกวันนี้ทางซ้อแอนเรียกได้ว่าชีวิตดีมากมายเลยทีเดียวนะคะได้ทั้งสามีที่ดีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะรวมถึงมีลูกๆฝาแฝดเข้ามาเป็นโซ่คล้องใจอีกเนี่ยก็คือทางน้องเพชรน้องพลอยเนาะบอกเลยว่าชีวิตตอนนี้ happy มากนะคะการงานก็ดีมากๆค่ะหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของทางซ้อแอนอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าแทบจะไม่ได้พักเลยจริงๆค่ะแต่ก็อย่างว่านะคะทำงานสายนี้เนาะคุณผู้ชมขามันแทบจะไม่มีเวลาพักกันอยู่แล้วค่ะนอกจากว่าเราจะแบ่งเวลาพักบ้างเนาะก็พอมีบ้างนะคะสำหรับวันพักของทางซ้อแอนอรดีค่ะแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกันไปแล้วกันนะคะ หลังจากที่ทางซ้อแอนออกมาโพสต์แบบนี้นะคะชาวเน็ตต่างก็คอมเมนต์กันรัวๆนะบอกว่าเป็นความคิดที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะบางคนนะคะอาจจะบอกว่าตัวเองเนี่ยมีเรื่องซีเรียสมากมายนะคะแต่ก็อาจจะยังมีเรื่องที่ดีรออยู่เนาะคุณผู้ชมคะมันอาจจะยังมีเรื่องดีๆนะคะก็ใช้ชีวิตไปนะคะให้มันมีความสุขค่ะนี่นะคะคนเรามีขาวมีดำปะปนกันไปอย่างว่าเลยนะคะอย่างทางซ้อแอนเนี่ยขนาดว่าเป็นราชินีหมอลำลูกทุ่งนะคะการแต่งตัวเนี่ยก็ยังโดนบูลลี่เลยนะคะไม่ว่า จะเป็นการปรับเปลี่ยนหุ่นเนาะทางซอแอนเนี่ยก่อนหน้านี้อาจจะดูอวบอั่นนะคะแล้วก็โดนบูลลี่ค่ะว่าอวบไปหรือเปล่านู่นนั่นนี่พอลดแล้วก็บอกว่าผอมไปอีกนะคะไม่รู้ว่า ต้องการแบบไหนแต่ที่จริงแล้วซอแอนเนี่ยเขาพอใจในสิ่งที่เขาเป็นพอใจในหุ่นนี้นะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่ามั่นใจกับหุ่นนี้เขาสวยเขา perfect เนาะแสดงว่ามันเป็นสิ่งที่เราชอบค่ะทำในสิ่งที่เราชอบมันคือสิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุดแล้วก็ happy มากที่สุดนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าสิ่งที่ทางซอแอนโดนบูลลี่มาทั้งหมดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเยอะแต่มันก็บ่อยอยู่เหมือนกันนะคะมันก็มีบ้างเนาะนี่แหละค่ะที่เขาบอกว่าไม่มีใครที่ไม่เคยโดนบูลลี่หรือไม่มีใครที่ดี 100% หรือไม่มีใคร perfect 100% ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละนะคะอีกอย่างเนี่ย ทางซอแอนตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสวยมากเปล่งปลั่งมีออร่าสุดๆเลยค่ะหลังจากที่แบบว่าอาจจะลดหุ่นลงมาแล้วเราเห็นเราดูแบบออร่าจับมากๆด้วยความที่ทางซอแอนเขาผิวดีหุ่นดีเนาะคุณผู้ชมขาพอลดนิดลดหน่อยเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากดูมีออร่าจับเลยนะคะ สำหรับอยู่หน้าเวทีอยู่บนเวทีเนี่ยเราเห็นเราก็รู้สึกว่าอุ้ยซอแอนอรดีสวยอยู่แล้วเนาะทางซอแอนเนี่ยก็เคยพูดนะคะตอบคำถามสื่อค่ะคุณผู้ชมบอกว่าสำหรับหนูเองไม่ได้ซีเรียสเนาะมองมันเป็นศิลปะมองให้เป็นความสนุกสนานหนูคิดว่าคนที่มาดูเราเนี่ยเขาต้องการดูสิ่งที่สวยงามหนูคิดว่าคนข้างหน้าเขา happy ค่ะสำหรับโซเชียลอาจจะเห็นแค่บางมุมเสยหน้าเสยหลังมันอาจจะดูไม่น่ารัก แต่อยากให้มาดูหน้าเวทีเพราะน่ารักมากค่ะจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะเราอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรในโซเชียลมันเห็นแค่บางมุมเท่านั้นอาจจะเห็นด้านข้างด้านหน้าถ่ายเสยขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะดูแบบไม่ได้แบบชัดเจนเลยค่ะเราต้องมาดูสถานการณ์จริงดูบนเวทีจริงว่าเป็นยังไงเราเห็นในกล้องมันเป็นมุมกล้องทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่ามุมกล้องมันมีการปรับเปลี่ยนได้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้เห็นภาพจริงๆมันไม่ได้เปรียบเสมือนภาพมันไม่ได้เปรียบเสมือนภาพจริงขนาดนั้นนะคะเราก็ต้องไปดูให้เห็นกับตาดีกว่าเนาะว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะคะอย่างทางซอแอนเนี่ยแต่ละชุดเนี่ยคือผ่านการตรวจสอบจากทางบอสบอยสิริชัยนะคะว่าผ่านหรือเปล่าใส่ได้ไหม confirm ไหมนะคะไม่ใช่ว่าจะตัดยังไงก็ได้นะคะต้องมีผ่านการตรวจสอบจากทางสามีนะคะซึ่งบอสบอยเนี่ยก็ตรวจสอบมาให้ทุกๆชุดที่เราเห็นทางซอแอนใส่แสดงว่าผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้โป๊ไม่ได้วาบหวิวจนเกินไปนะคะคือที่เห็นใส่ใช่ไหมที่มันดูวาบหวิวเนี่ยคือมันมีเสื้อข้างในอยู่นะคะแต่มันเป็นสีเนื้อเนาะบางคนไม่ได้สังเกตอาจจะไม่เห็นนะคะมันเป็นสีเนื้อที่ปิดคอเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นสีเนื้อที่ปิดตรงคอเลยนะคะแล้วก็อาจจะเป็นแบบเสื้อเพชรลงมาอย่างเงี้ยค่ะคือข้างในมันมีซับอยู่แล้วนะคะมันมีซับในอยู่แล้วทุกคนไม่ต้องกังวลว่ามันโป๊ไปหรือเปล่าซอแอนไม่แน่นอนนะคะคือเขามีซับในมี safety ทุกตัวเนาะทุกคนไม่ต้องตกใจไปแล้วซอแอนเนี่ยเขาเป็นคนที่ พอประมาณค่ะ รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยใส่อะไรได้ใส่อะไรสวยเนาะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นราชินีหมอลำลูกทุ่งที่ใครๆเห็นแล้วต้องรู้สึกหลงรักค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าใครไม่เคยดูต้องไปดูให้เห็นกับตานะคะ เพราะว่าจะไปฟังจากปากที่เขาพูดไม่น่าเชื่อเท่าไปพิสูจน์เองค่ะ ตอนนี้ก็ฝากกิจการใหม่ของทางบอสบอยแล้วก็ทางซอแอนด้วยละกันนะคะสำหรับคาเฟ่เปิดใหม่ค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะมาลองเดอร์คาเฟ่นะคะ ตอนนี้ก็ปรับเปลี่ยนเวลาใหม่ให้บริการแล้วนะคะสำหรับโซนคาเฟ่เนาะเปิดให้บริการนะคะตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะสำหรับโซนคาเฟ่เนาะก็เป็นชากาแฟนะคะแล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบเลยนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาอยู่แถวแถวมหาสารคาม หรือมีธุระแถวนั้นนะคะสามารถแวะเวียนไปลองคาเฟ่นี้ได้สำหรับมาลองเดอร์คาเฟ่นะคะคุณผู้ชมค่ะเปิดบริการทุกวันค่ะ อันนี้ปรับเปลี่ยนเวลาแล้วเนาะซึ่งโซนอาหารก็จะปรับเปลี่ยนเวลาค่ะเป็น 11 นาฬิกาถึง3ทุ่มเนาะนั่งต่อได้ถึง 4 ทุ่มนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ก็จะมีอาหารพวกไทยอิตาเลียนเนาะแล้วก็เป็นแบบฟิวชั่นใหม่พวกไวน์เบียร์วิสกี้นานาชาตินะคะแต่ว่าโซนอาหารเนี่ยหยุดทุกวันอังคารนั่นเองค่ะ ฝากให้กำลังใจฝากเป็นกำลังใจให้ทางมาลองเดอร์คาเฟ่ค่ะบอสบอยแล้วก็ทางบอสบอยแล้วก็ทางซอแอนด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชม ส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ ถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยนะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ